When I'm with you.
ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเก้านะครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับวันนี้พามาสถานที่ใหม่ๆนะครับใน โรงเรียนของเราก็คือห้องเรียนของน้องๆชั้นอนุบาลนั่นเองนะครับก่อนที่จะไปดูนะครับว่าห้องเรียนของน้องอนุบาลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับครับตอนนี้นะครับก็อยู่บริเวณนะครับห้องอนุบาลนะครับของโรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าในห้องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่ยืนอยู่นี่คือห้องของอนุบาลหนึ่งเนาะนะครับมาดูกันนะครับนี่มาดูอันแรกนะครับ อันแรกนี้นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเรือใช่ไหมนะครับน่าจะเป็น เรือธรรมดาแหละนะครับอันนี้มีปลาวาฬด้วยนะครับมีตัวเลขเนาะก็สามารถอ่านได้นะ1 2 3 4 5 6 7นะครับอันนี้นะครับมีกระดานด้วยนะครับมาดูต่อนี่โหอันนี้สวยงามมากนะครับ มีผึ้งนะครับมีผึ้งมีลูกตาด้วยนะครับดูดีๆนะครับถ้าจ้องแล้วเนี่ยผึ้งมันจะบินได้นะครับก็ลองนับกันได้นะครับว่าในนี้มีผึ้งกี่ตัวนะครับ ยังไม่หมดครับมาดูตรงนี้ครับนี่โอ้โหนะครับอันนี้เป็นมุมสัตว์นะครับสัตว์น่ารักนะครับมีไดโนเสาร์ด้วย นะครับมีมดด้วยนะครับโหมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึงของเล่นนี่นะครับอันนี้น่าจะเป็น เป็ดใช่ไหมนี่นะครับก็สามารถโยนเล่นได้สามารถเล่นได้นะครับมีบล็อกอันนี้ด้วย นะครับเป็นการฝึกนะเล่นได้ นะครับ นะครับ เล่นเองแล้วนะครับ มาดูต่อครับฝั่งหนึ่งมุมนี้เป็นมุม อ่านหนังสือนั่นเองนะครับ มีหนังสือเยอะมากมายนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นบล็อกที่สามารถนั่งได้นะครับมาดูกันนะครับว่ามีหนังสืออะไรบ้างมีหมูสามตัวด้วยนะครับมาดู นะครับ หมูสามตัวนะครับนี่มีภาพวาดอย่างสวยงามเลยเนาะ นะครับก็สามารถมาดูได้นะครับนี่คือหมูสามตัวนะครับมีอะไรอีกมีเจ้าหญิงนิทรานะครับมีซินเดอเรลล่าก็มีนะครับรวมถึงหนังสือต่างๆนี่สำหรับใครที่ชอบเนาะนะครับนี่ผู้ช่วยตัวจิ๋วนะครับนี่ นะครับหนังสือน่าอ่านมากเลยนะครับอันนี้ก็คือมุมหนังสือนั่นเองนะครับเราไปดูกันต่อนะครับมุมนี้จะเป็นมุมเกมนะครับนี่คือมุมเกมการศึกษานะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ นะครับเป็นบล็อกอะไรต่างๆนะไม่รู้เล่นยังไงเนาะนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ W O C อะไรต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมเกมอีกเกมหนึ่งนะครับสามารถเล่นได้แล้วก็อันนี้นะครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ จำไม่ได้ นะครับมีอันนี้ก็คือเราเนี่ยนะครับจะฝึกใช่ไหมนะครับวางสมมตินี้มันเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมนะครับแล้วก็วางให้ตรงแต่ละอันเนาะ นะครับต่อมานะครับยังไม่หมดนะครับโห ในชั้นอนุบาลเนี่ยของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วมาดูด้านนี้ด้านนี้คือมุมบทบาทสมมุตินั่นเองนะครับสมมติเป็นอะไรบ้างสมมติเราจะ ทำอะไรก่อสร้างบ้านนะครับนี่เรามาเป็นแมคโครได้นะในการขุดดินนะครับเป็นรถไถหรือ รถอะไรต่างๆนะครับนี่มี missile ด้วยครับนะยิง missile กันเลยทีเดียวนะครับหรือจะทำอาหารนะครับนี่นะครับมีของเล่นทำอาหารด้วยนะครับรวมถึงนี่นะครับมีไอติมด้วยนะน่ากินเลยทีเดียวมีไข่ด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับสำหรับ ทำอาหารเนาะเป็นหม้อนะครับมีเตาแก๊สนะครับมีผักด้วยนะครับอันนี้ก็คือมุมบทบาทสมมตินั่นเองนะครับซึ่งเด็กแต่ละคนก็สามารถสมมติตัวเองได้นะจะเป็นอะไรจะเป็นแม่ครัวเป็นคนขายผักเป็นอะไรต่างๆได้นะครับมาดูอีกนะครับมีอันนึงนะครับมุมนี้เป็นมุมบล็อกนั่นเองนะครับ มุมบล็อกนี่มีของเล่นมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะสามารถต่อบล็อกเนี่ยนะครับแต่ละชิ้นเนี่ยเป็นบ้านได้ด้วยนะครับนี่นะครับแล้วแต่จินตนาการว่า จะสร้างเป็นอะไรนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบล็อกเหมือนกันเนาะนะครับนี่ก็คือมุมบล็อกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกนะครับว่านะครับห้องมีอะไรบ้างห้องอื่นๆเนาะนะครับที่เห็นด้านบนนะครับมีแอร์ด้วยนะครับ ตอนนอนเนี่ยนะครับตอนน้องๆอนุบาลนอนนะครับก็จะเปิดแอร์นอนนะก็จะนอนแบบอย่างแบบเขาเรียกอะไรนะมีความสุข นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ นอกจากมุมนู้นแล้วนะครับฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ก็ยังมีมุมอื่นๆมากมายนะครับว่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้เป็นมุมดนตรีนะครับมุมดนตรีนะครับก็จะมีอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร นะครับไม่รู้จัก รวมถึงมีฉิ่งนะครับมีฉิ่งนะครับตีฉิ่งได้ นะครับ ฉาบนะครับหรือจะเป็น อันนี้นะครับก็ตีได้นะครับ นะครับสามารถเล่นได้นะครับ ถัดมาอันนี้โอ้โหของเล่นเยอะมากเลยนะครับอยากจะมาอยู่ในห้องนี้เลย นี่เป็นมุมครัวนี่นะครับมีกระทะนะสามารถทอดไข่ทอดอะไรต่างๆได้โยนผักได้ นะครับเล่นได้นะครับ อันนี้คือบทบาทสมมติก็เหมือนกับห้องนู้นนั่นเองนะครับมุมหนังสือนะครับมุมเกมอะไรต่างๆนะครับมุมบล็อกอะไรต่างๆนั่นเอง นะครับมีวงจรชีวิตของผึ้งด้วยของผีเสื้อนะครับ
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องของอนุบาล1นะครับจะมีอนุบาล2อยู่ข้างๆแล้วก็อนุบาล3อยู่ทางด้านหลังนั่นเองนะครับข้างนอกก็จะมี อะไรต่างๆเรียกมากมายมีห้องน้ำอยู่บริเวณนี้นั่นเองนะครับก็ใครสนใจเรียนก็สามารถสมัครเรียนได้นะครับที่โรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือเปิดระดับชั้นอนุบาลแล้วนะครับตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3นะครับรวมถึงประถมนะครับประถมปีที่1ถึง6เลยนะครับแล้วก็มัธยม1ถึง3นั่นเองนะครับสนใจสมัครก็สามารถสมัครได้ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็สามารถเข้าไปกดดูได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับและทั้งหมดนี้ก็พามานะครับมาดูห้องเรียนของอนุบาลนะครับอนุบาลของโรงเรียนบุญสมวิทยานั่นเองนะครับหากชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปใหม่เรามาทุกวันพุธนะครับแล้วก็วันเสาร์นั่นเองนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบาย